คือรถจักรยานส่วนตัวนะที่เขามาจอดนะเขาก็จะมีไอ้ที่ล็อกแบบนี้นะทุกคน ล็อกแบบนี้นะ แล้วก็จะเป็นที่จอดรถ ของแวลิฟนะก็คือสีฟ้ากับสีเขียวนะก็จะแตกต่างกันออกไปแบบนี้นะ ยี่ห้อนี้ก็มาจอดด้วย เห็นไหม อันนี้ก็มาจอดได้ จอดได้ด้วย นี่แหละ ถ้าใครอยากปั่นจักรยานอยู่ที่ต่างประเทศเนาะ <laughs> ที่ฝรั่งเศสพูดถึงนะ อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งสำหรับน้องก็ปั่นได้ก็ต้องหาอะไรมาล็อกนะเพราะว่า ขโมยก็เยอะนะคนจ้องจะเอาของเราอะนะก็ทางที่ดีก็ นะทุกคน ก็ป้องกันไว้ก่อนนะก็ให้ดูนะ ให้ดูนะ ธงชาติฝรั่งเศสจ้า ธงชาติฝรั่งเศสนะคะ อันนั้นก็เป็นตึก ทัวร์มุงปนัดนะเราสามารถที่จะขึ้นไปนะชมวิวได้นะทุกคนราคาก็20 ยูโรแหละ สวยๆนักท่องเที่ยวก็เยอะ metro ตรงนี้นะคือเป็น metro สาย13นั่นเองที่อยู่ใกล้ๆตรงนี้นะชื่อ metro นะคะกีเต้นะจ๊ะก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ นี่แหละ อากาศวันนี้เหมือนฝนจะตกเลยค่ะ เนาะมีคนปั่นจักรยานเล่นเห็นไหม นั่นคือจักรยานสาธารณะอยู่ก็จ่ายรายเดือนไปจ้า นั่นแหละโอเคเอามาให้ดูครับผม